ทางด่วนมอเตอร์เวย์ นี่ อยากให้ดูเรื่องผิวอะอยากให้ดูเรื่องผิวอะ จริง เอ็นดูหลวงพี่ของหนู อยากให้ดู ว่าเออเราดูแลตัวเองจริงๆเราดูแลตัวเองจริงๆหมดเงินไปเยอะไหมไม่หมดเงินค่ะ ไม่หมดเงินค่ะ ดิฉันสวยโดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ยกเว้นการดูแลสุขภาพจากข้างในอันนี้เสียเงินเพราะทานเองกินเองแต่ถ้าจากการที่ดิฉันแบบ เอ่อสรรต่างๆมานะคะดิฉันมีสปอนเซอร์หมด สวยศูนย์เหรียญ สวยศูนย์เหรียญ ดิฉันมีสปอนเซอร์ จมูกศูนย์เหรียญ ฟันศูนย์เหรียญ คางศูนย์เหรียญ <laughs> สวยศูนย์เหรียญ สวยศูนย์เหรียญ <laughs> รู้สึกมันภูมิใจมากสวยศูนย์เหรียญผมผมก็ศูนย์เหรียญ <laughs> ทุกคนกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้ว กดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้ว แต่ถามว่าทุกวันนี้ทุกวันนี้เวลาดูแลผิวดูแลอะไรทานอะไรอันนี้ซื้อกินเองหมดนะคะ ซื้อกินเองไม่ได้มีสปอนนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยอะสรุปอยากได้ตัวไหนอยากได้อะไรกันเนี่ย สองพันแปดร้อย คน อ่ะสั่งอ่ะกาแฟโอเคโอเคโอเคกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ แอดมินทำ โอ ที แล้วค่ะแอดมินทำ โอ ที แล้ว แอดมินทำ โอ ที แล้ว กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย คนสั่งกันเยอะแปดเก้าเก้าเนี่ยโปรสองกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ <coughs> โปรที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดตอนนี้จะเป็นโปรแพ็คคู่นะคะเพราะว่ามันถูกมากส่งฟรีเหมือนกาแฟเนี่ยสองกล่องเนี่ยแปดเก้าเก้าคุณได้กาแฟสองกล่องมีโปรโมชั่นค่ะจากจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดเก้าเก้าจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดเก้าเก้า จากเก้าร้อยเก้าสิบแปดนะคะเหลือแปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า กดลิงก์เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยแปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า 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 กดลิงก์หน้าโปรไฟล์กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ เท่านั้นเลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือถ้าใครที่ไม่กินกาแฟ แนะนำให้ทานวิตซีเอ่อกล่องนึงมีสิบห้าซองค่ะ ถ้าใครไม่ใช่สายกาแฟกินทานกาแฟไม่ได้เลยใจสั่นหรือว่าอะไรกินวิตซีกูต้ากินวิตซีกูต้านะคะของดิฉันวิตซีกูต้าตัวนี้เลย นะคะแต่ว่านี้มีสามสิบซองมีสามสิบซอง นะคะก็ได้ราคาโปรเหมือนกันสองซองนี้สองถุงสองถุงใหญ่อันนี้ก็มีราคาโปรเหมือนกันจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดเก้าเก้าเหลือแปดเก้าเก้า จัดเลยจัดเลยจัดเลยกระเทยแนะนำอื แค่นั้นเลย ซองใหญ่เวอร์ แล้วซองก็สวยวิซีก็เหมือนกันวิซีก็เหมือนกันคือ นี่ น่ากินมากสวยละมุนไปหมดมันละมุนไปหมดไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือวิซีคุณดูดิ นี่ ถ้าคุณซื้อไปแบบถ้าคุณสั่งคุณซื้อคุณสั่ง คุณซื้อไปเป็นของขวัญของแจกปีใหม่หรือว่าวันคริสต์มาสนะดิฉันว่าคนที่ได้ไปเนี่ยเขาจะแบบเขาจะรักคุณเขาจะ love คุณน่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นบอกว่าเป็นของดิฉันนะดิฉันการันตีให้เลยว่ามึงของแพรรี่กินแล้วไม่ดีมึงไปด่าอีแพรรี่ได้เลยดิฉันให้เพื่อนคุณมาด่าดิฉันได้เลยหรือซื้อไปฝากพ่อฝากแม่พ่อแม่กินแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคทักมาด่าได้เลย ให้เขามาด่าดิฉันนี่ เพราะว่าดิฉันทำดีที่สุดแล้วถ้าที่ดิฉันคิดว่าดิฉันควรตอบแทน เอฟ ซี และคนที่ดูแลดิฉัน โดยเฉพาะกาแฟเนี่ยคุณจะเปลี่ยนการกินกาแฟไปเลยดิฉันบอกแค่นี้แหละ มันจะเปลี่ยนการกินกาแฟของคุณไปเลย การกินของกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิม คุณดูข้อมูลโภชนาการดิฉันที กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะมันอัดแน่นขนาดนี้ดิฉันถึงต้องทำกล่องใหญ่ขนาดนี้อ่ะ ดิฉันถึงต้องทำกล่องใหญ่ขนาดนี้อ่ะเพราะว่าเวลาขออย.ขออะไรมันต้องใส่ให้หมดเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะเออนึกว่าพจนานุกรมคุณดูสิกล่องมันใหญ่มาก แต่มันสวยนะฮะมันกล่องมันยาวก็จริงแต่มันไม่ได้ใหญ่เห็นไหม มันแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะคะมีทั้งหมดสิบห้าซองมีทั้งหมดสิบห้าซองนะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยมีโปรสองกล่องด้วยถ้าจะซื้อทั้งทีแนะนำให้ซื้อโปรสองกล่องนะคะ ถ้าจะซื้อทั้งทีแนะนำให้ซื้อโปรสองกล่อง นะคะเออซื้อโปรสองกล่องไปเถอะคุ้มค่า คุ้มค่าราคาเงินนะคะอืม จัดโปรสองกล่องไปดีกว่านะคะจัดโปรสองกล่องไปดีกว่า นะคะจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเลย นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์กดลิงก์สั่งซื้อกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นี่สวัสดีค่ะสนใจกาแฟกับวิซีอย่างละหนึ่งกาแฟจ้ากาแฟกับคอลลาเจนจ้า เออ โอ้แอดมินก็พยายามตอบอยู่นะคะทุกคนขาแต่ออเดอร์ฉ่ำมาก ออเดอร์ฉ่ำมากตอนนี้แอดมินยังตอบตอบยังตอบไม่หมดเลยนะคะข้างล่างนี่ โอ้โห แชทค้างเพียบ แชทค้างตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนทุ่มอ่ะตอนสองทุ่มอ่ะ นะคะฉะนั้นรีบสั่งเลยรีบสั่งเลยทุกคนอยากสั่งสั่งวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันไปไลฟ์กับแฟนออเดอร์แน่นนะ จะรับจะรับออเดอร์กันไม่หวาดไม่ไหวนะดิฉันบอกแค่นี้แหละกดแล้วนะจ๊ะขอบคุณค่ะ กดค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเข้าไปสั่งซื้อได้เลยถ้าไม่ทานกาแฟทานวิซีนะคะวิซีกูต้า ตัวนี้นะคะสั่งปลาค่ะได้เลยค่ะสั่งปลาปลาทุกคนก็ยังสั่งอยู่ ปลาปลาลูกค้าก็ยังสั่งอยู่นะคะที่จริงต้องขอบคุณแฟนนะเพราะว่าดิฉันที่ดิฉันเอาคลิปที่ดิฉันให้ให้ลีโอช่วยขายปลาคลิปนั้นคนดูล้านหนึ่งนะ ใน TikTok อ่ะ คนเข้าไปสั่งปลากัน คนเข้าไปสั่งปลากันใหญ่เลย คนเข้าไปสั่งปลากันใหญ่เลย ทุกคนคลิปเนี้ยที่ดิฉันปักหมุดไว้อะคุณเห็นเปล่า คนดูล้านสองอ่ะ เนี่ยคนดูล้านสองนะคลิปเนี้ย นี่เดี๋ยวคนดูล้านสองนะ คนดูล้านสองนะ เนี่ยคนน่าจะไปสั่งคนน่าจะเข้าไปสั่งปลาเพราะจากคลิปเนี้ย คนดูล้านสอง คนดูเยอะมาก แสนไลค์อ่ะ เดี๋ยวดิฉันต้องเอากาแฟไปไปคล้องคอแบบนี้อีก <laughs> เดี๋ยวดิฉันต้องเอากาแฟไปคล้องคอนางแบบนี้ <laughs> เออ ทุกวันนี้ขายของได้เพราะว่าแฟนนะเนี่ยเกาะแฟนละแฟนดังกว่า เกาะแฟน นะคะขายของได้เพราะแฟนล้วนๆเลยนะคะทุกวันนี้ แฟนเขาดังกว่าละ <laughs> แฟนเขาดังกว่าสวยแพงมากขอบคุณค่ะสวยแพงมากขอบคุณค่ะ พี่ผอมอยู่แล้วพี่แพรรี่มีกาแฟอย่าไปกินกาแฟลดความอ้วนกินกาแฟแล้วไม่อ้วนอ่ะพอได้ ถ้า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 คุณบอกว่าคุณอยากกินกาแฟแล้วไม่อ้วนดิฉันแนะนำได้ให้คุณคุณกินกาแฟดิฉันแต่ถ้ากินแล้วลดความอ้วนดิฉันไม่ขายให้เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ กาแฟดิฉันถ้าบอกว่ากินแล้วไม่อ้วนได้เพราะว่ากาแฟของดิฉันหนึ่งซองมันมีแค่ หกสิบแคลเองหกสิบแคลน้อยมากแล้วก็ไม่มีตัวทำลายสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานนะคะใช้ชูการ์โรสแทนน้ำตาลแล้วก็ใช้สารสกัดจาก สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะเอออยากทำจมูกเหมือนแพรรี่ไปเซนจูรี่คลินิก ถ้าบอกว่าอยากได้กาแฟที่กินแล้วไม่อ้วนดิฉันแนะนำกาแฟของดิฉันเลยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพทานได้เลย กล้าการันตีว่ากินแล้วไม่อ้วนหรอกซองหนึ่งแค่หกสิบแคลเท่านั้นเองแล้วดูแลสุขภาพแล้วดูแลสุขภาพเดี๋ยวเอาไอ้นี่ลงหลุมก่อนเห็นมันนานแล้วนี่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 เอาลงหลุมก่อน นี่นี่เอาลงหลุมซะรำคาญนี่ไป กดลิงก์หน้าโปรไฟล์กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสี่เก้าเก้าค่ะคุณหาแต่ว่าวันนี้มีโปรสองกล่องสั่งแล้วขอบคุณพี่อ๋อมนะคะสั่งแล้วขอบคุณค่ะมีโปรสองกล่องนะคะจากปกติเก้าร้อยเก้าสิบแปดโปรสองกล่องขายดีมากดิฉันอยากให้เข้าไปสั่งโปรสองกล่อง จากปกติเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดเก้าเก้าเหลือแปดเก้าเก้าเหลือแปดเก้าเก้าเท่านั้นเองสองกล่องแบบนี้เลยคนเป็นเบาหวานทานได้ค่ะเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาล มันไม่มีน้ำตาลนะคะแต่ว่าถ้าไม่มั่นใจหรือมีโรคประจำตัวที่ค่อนข้างต้อง คุมหรือดูแลเรื่องการกินเป็นพิเศษให้ปรึกษาหมอก่อนนะคะ ถ้าคุณอยากดิฉันไม่ได้ผิวขาวนะทุกคนตัวจริงดิฉันไม่ใช่ผิวขาวแต่อันนึงที่ดิฉันกล้าการันตีตัวเองคือผิวดิฉันดีขึ้นเยอะมาก ผิวดิฉันใสและผิวดิฉันละเอียดกว่าตอนเป็นพระขึ้นเยอะมาก ถ้าเทียบกับแต่ก่อนที่มันผิวหยาบกร้าน รูขุมขนกว้าง แต่งหน้ายังไงก็ไม่ได้อะพี่ก๊อฟแต่งหน้าตอนแรกๆโอ้โหแต่ง แต่งหน้าตอนแรกๆคือแบบเขียวปีเลยอะไรเลยมันไม่ได้แบบนี้เลยมันไม่ละมุนแบบนี้มันไม่ใสแบบนี้แต่ตอนนี้กล้าพูดเลยว่าตัวเองผิวใสขึ้นผิวดีขึ้นผิวละเอียดขึ้นแต่งหน้ารองพื้นติดดีขึ้นเครื่องสำอางติดดีขึ้น หน้าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะอ่ะเพราะว่าดิฉันกินตัวพวกบำรุงผิว กินทั้งคอลลาเจนกินทั้งพวกวิตซี กินทั้งกูต้า นะคะถ้าคุณอยากได้เรื่องงานผิวดิฉันก็แนะนำตัวนี้ วิซีกูต้า ชงใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะเหมือนเหมือนกาแฟช็อตอ่ะ คุณชงใส่น้ำเหมือนกาแฟช็อตมันจะได้เข้มข้น ถ้าเป็นแบบเหมือนแบบพวกแก้วไวน์พวกอะไรเงี้ยแค่ครึ่งแก้วพอไม่ต้องใส่น้ำเยอะพวกนี้เขาไม่ใส่น้ำเยอะนะคะรสชาติมันจะได้กลมกล่อม อร่อยมากขายของจริงใจมากถูกต้องคุณกินวิซีกูต้าตัวนี้เลย นะคะตัวนี้มีสามสิบซองนะคะได้ทั้งงานผิวได้ทั้งเรื่องของภูมิคุ้มกันใครอยากให้ผิวใสผิว glow แล้วก็ผิวละเอียดรูขุมขนเล็กลง ทานตัวนี้วิซีกูต้ามีโปรเหมือนกัน ถุงใหญ่แบบนี้มีสามสิบซองนะคะมีโปรเหมือนกันคุณซื้อสองถุงแบบนี้จากปกติราคาเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทเหลือแค่แปดเก้าเก้า เหลือแค่แปดเก้าเก้า แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะที่ฉันขายให้คุณสั่งไปเลยมีโปรสองถุงมีโปรสองถุงเหมือนกับกาแฟเลยกาแฟก็มีโปรสองกล่องวิซีกูต้าก็มีโปรสองถุงกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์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 ได้เลย นะคะอยากทานกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยแค่นี้แหละพูดแค่นี้เลยว่าอยากกินกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้าใจไหมคะกาแฟก็เหมือนกันกาแฟแบรนด์แพรรี่เลยนะคะดูแลสุขภาพสามด้านในกล่องเดียวสั่งแล้วค่าหนึ่งกล่องแต่ถ้าใครแต่ถ้าใครแพรรี่ขอซื้ออย่างละหนึ่งมีโปรไหมมีเหมือนกัน มีเหมือน